बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं
สวัสดีครับ
गच्छामि।
วันนี้เราก็อยู่เขาเรียกเขาเรียกสมัยก่อนเขาเรียกหนองผักชี
อ่าไม่ใช่
เพราะตรงนี้จะเป็นหนองผักชี
ครับนะ
อ๋
เต็มไปหมด
ฮะ
อโอ้รู้ประวัติดีจัง
แต่
นะครับ
แล้วตอนนี้เป็นวัด
ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นวัดราชนิยมธรรมครับนะวัดราชนิยมธรรมคือวัดหนองผักชีที่ชาวบ้านเนี่ยผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวนี้เขารู้จักกันดีใน
ค่ะ
ถ้าท่าน
ละแวกครับ
มาไม่ถูกสะพานใหม่ครับสะพานใหม่
ครับอ่า
ตลาดยิ่งเจริญก่อนถ้ามาจากทางนู้นก็
ในซอยโรงเรียนเอสแบ
เอสแบ็กเอสแบ็กเห็นไหม
ครับในนี่ก็คือด้านหลังก็คือ สรีระของท่านอยู่บน ด้านบน
อ๋อพ่อสูง
หลวงพ่อสูงครับนะ เราวันนี้ได้มีโอกาสมานมัสการ นะ
ใช่
นะด้านในเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราเดินเข้าไปในแล้วที่สำคัญเลยวันนี้เรามี
จังเลยอ่ะ ใช่
เซอร์ไพรส์ด้วย
มีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ก็คือวันนี้เป็นวัน
เซอร์ไพรส์อะไรคะ โอ
วันเกิด
เกิ ดอาจาร
้
ของ
ย์สุรชัย
อาจารย์สุร
วันเกิดนะฮะ
ก้อมน้อย
ชัย
วันคล้ายวันเกิด
วันคล้ายวันคล้าย
อ่
วัน
อายุ
า
คล้าย
สี่สิบหกปีครับ
ว้ายแล้วหล่นหายไปไหนไงอาจารย์
ไม่เลขหกแสงหน้า
สี่สิบหก
อ๋อหกแสงนะ
โอ้ยเกือบจะต้องเรียกเป็นน้องแล้วสิเออเป็นน้อง
ครับนะ วันนี้แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งวันนี้เซอร์ไพรส์ด้วยครับว่าวันนี้เรามีพระองค์หนึ่งนะหลวงตอนนี้ผมเรียกเป็นหลวงพ่อนับถือ
อะ
พ่อ
ครับตั้งแต่สมัยที่เล่นตลกอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ผมเคยเล่นกับท่านบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้อยู่ในคณะท่านนะ
โอ้ ค่ะ
โดยตรงแต่ไปไหนก็ไปกับเพราะเล่นอยู่กับตาติ้งโหน่ง
โอ
ตาติ๊งหนง
นะครับ
้
เราจะอุบไว้ก่อน
นะตลกบ้าหมาเดี๋ยวเป็นใครเดี๋ยวไปเจอ
อยากรู้แล้ว
อ่า
เนี่ย เรา
รู้
ถ้าอยาก
ตามไปดู
แล้วอยาก
รู้เดี๋ยวเราต้องไปไหว้หลวงพ่อสูงก่อนไปครับ
อ่ะเดินตามไป นี่อยู่ข้างใน
อยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะ
ไปเลยนะ <laughs> ไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่า
ไปดูกันนะ
มาตามมาตามมา
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับวันนี้ โชคพิกาจูนะเป็น พิธีกรในรายการ นี่สิของจริง
ของจริง
นะฮะนี่ของจริงๆนะครับเนี่ยวันนี้เรามาอยู่กับ
ไม่มีก๊อปปี้
หลวงพ่อหม่อมเยิน
เย็น
นะครับนะวันนี้หรือหลวงพ่อพระประสิทธิ์นะครับนะฮะชื่อจริงชื่อจริงๆครับที่
ประสิทธิ์ฟ้าไทย
อ่า
<laughs> จำได้อยู่พี่โลก
จำได้ประสิทธิ์ฟ้าไทยอันนี้ชื่อเก่าหลวงพ่อบอกไม่ค่อยอยาก <laughs> อันนี้ทิ้งละทิ้งละครับนะเราอยู่ที่วัดหลวงพ่อสูงนะหรือว่าที่เรียกกันทั่วไปที่รู้กันทั่วไปรู้จักกันนะฮะ
ตอนนี้
คือวัดหนองผักชีนะครับนะฮะวันนี้ เป็นโอกาสอันดีงามนะฮะเนื่องในวันปีใหม่นะครับนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และแอนวันเกิดของ
วันปีใหม่
ใช่
อาจารย์สุรชัย
ก้อมน้อย
อ่า
ใช่เลย
ครับเจ้าของรายการนี่สิของจริง
จริง
นะนี่ด้วยนี่จริงด้วยนะของจริงด้วย
อาจารย์เกิด
นะฮะ
หนึ่ง เดือนหนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์
โอ้
ท่านผู้ชมทายถูกนะฮะว่าอยู่ได้กี่วันมาถึงวันนี้
วันที่สวยด้วย
อ่า
แล้วจะมีรางวัล
อ๋อมีรางวัลให้ด้วยนะฮะ
มีรางวัลให้ด้วย
ครับหน้าตาทายถูกอ่าเฉลยไปก่อน
เฉลยไปก่อน นะบอกใบ้ก็ได้นะฮะ
อ่า
อยู่มา สองหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ วันบอกใบ้นะฮะ
โอ้
อยู่
นี่บอกใบแล้วเหรอคะเนี่ย
บอกใบ้ให้เลย
บอก
ว่ากี่ปี ครับนะฮะแล้วที่นั่งข้างๆอาจารย์สุรชัยนี้ไม่ใช่ใคร
ครับ
คุณ
ดาวดีมี
ดาว
มีอนาคต
อนาคต
โอ้โห
มีอนาคตแน่นอน
เขา มีอนาคตยังไงฮะ
เพราะว่าวันนี้จะให้ศีลให้พรจากหลวงพ่อหม่อมหญิง
อ๋อมารับจิรพร
นี่
ใช่วันนั้นมาถื
อ่า
เป็นพรอันประเสริฐเลยเจ้าค่ะ
อโอกาสส่งอ่าได้ไม่ได้มามือเปล่า
นะฮะวันนี้มาพร้อมกับ
ผลิตภัณฑ์
นี่ครับ
สบู่สมุนไพรกาชา
กาชา อ่า
อ่า เขาบอกเป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยดียังไงดียังไงเดี๋ยวช่วยบอกคุณภาพนิดนึงครับ
ชั้นเยี่ยมโอ้โหดี ดีตรงที่ว่าเราใช้นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะคะ
ครับ
วิจัยมาแล้วนะคะทำจากสมุนไพรกาชาของไทยเรานะคะแล้วก็ยังมีสมุนไพรอีกมากมายอาทิเช่นมะกล่องข้าว
ฮะ ว้าว
แล้วก็ในตัวพญางูขาวพญางูแดงแก้อักเสบแก้ปวดผื่นคันต่างๆแล้วยิ่งมลภาวะทุกวันนี้เห็นไหมคะฝุ่น
อืม อ่า
ค่าฝุ่น
ครับ
ตัวนี้เนี่ยแก้ภูมิแพ้โดยตรง
อือฮึ
เราเลยตั้งใจที่จะมาถวายพระสงฆ์นะคะเป็นตัวแทนบริษัทกาชาสมุนไพรจำกัดแห่งประเทศไทยนะคะหนึ่งร้อยก้อนเป็นตัวแทนบริษัทนะคะในภาคของกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้ก็โชคดีจังเลยอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งพี่โชคแล้วก็อาจารย์สุรชัยในวันเกิดด้วยนะคะที่ให้โอกาสบริษัท
ครับ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
กาชาสมุนไพรจำกัด
ครับ
ได้มาทำบุญใหญ่
ครับ
กับพี่สุรชัยในวันนี้
เอาพี่แล้วโอ้โหนี่
อ่
อาจาร
ตอนนี้เงิน
า
ย์
เงินเก็บปีนี้ไม่ถึงหมื่นห้าขอเป็นหนี้ไว้
อ่า
ให้ให้หมื่นห้า
ก่อนก็แล้วกัน
อ่า
แล้วมาด้วยนี่
ครับ
มากับพี่สาวเขาด้วยนะฮะ
ครับ
งาพี่
อ่ะ
อัน
สาว
พี่สาว
อ่า
พี่สาวคุณแม่ค่ะ
คุณ คุณแม่
อ่าคุณนัท
อ่าพี่สาว
สุด
เป็น
คุณแม่
ที่รัก
นะฮะดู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 ทรงผมสังเกตนะ
อ่า ครับโอ้โหนี่สังเกต
ค่ะ กระชากไวค่ะ
กระชาก
ครับ
รู้สึกว่าฉายาสมัยก่อนนะเขาเรียกมอมมอมหญิง
หม่อมหญิง เป็นน้องของหม่อมเหยิน
วันนี้มาคารวะหม่อมเหยิน
อ๋อ
ใช
โอ้โห
่ มาขอ
อ๋อเป็นน้อง
มันมีอะไรที่
อนุญาต
เป็นน้องครับ
ชื่อ
ปีนี้
อ่า
ด้วย
สนุกแน่นะฮะ
ครับ
โควิดโควิดโควิดนี่ไม่
เออไม่
โควิด
กลัวแล้ว
ไม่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 
โควิดโควิดโควิดนะ
โควิดน่าเป็น
เพราะว่าเรามี
โอ้ย
ห่วง
อ่ะอ๋อมีหน้ากาก
การวิตกแน่นะ
นี่มี
นะครับ
ฮะแต่วันนี้ขอ
หน้ากาก
และและที่สำคัญเลยอ่าสมุนไพร
อนุญาต
ชุดนี้นะฮะ
ค่ะ
ที่มาให้หลวงพ่อหม่อมเหยินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้อ่าไป เขาเรียกว่าทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเราจะทำเราทำบุญทั่วประเทศแต่อันเนี้ยร้อยก้อนเนี้ยในฝั่งของกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
แล้ววัดหนองปะคี
ครับวัดหนองพระชี
ใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญเนี่ยพี่สุรต้องขอบคุณพี่
ครับ
เออ
สุรชัยนะนำดาวได้มาถวายกับหลวงพ่อที่เป็นเป็นความประทับใจของคนไทยทั่วไปเลยตอนให้ความสุข
กับหลวงพ่อ โอ้ยตลกยอดเยี่ยม
ให้อ่า
ให้ความสุขประชาชนเราก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันและได้มาถวายวันนี้ยังปลื้มกับท่านเลยนะ
ขำกิ้งอ่ะ
ที่ที่มาวันนี้
หลวงพ่อหม่อมเหยินใช่ไหมคะ
อ่าครับ
คุณดาวโทรมาบอกเอ๊ะจะถวายพระ ที่ไหนดี
อ่า
อืม
ก็ หลวงพ่อไปเจิมออฟฟิศสเวนเซ่น
โอ
ต้องของเรา
มา
้
ออฟฟิศเราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวบอก
ควบคุมความ
อ๋อตอนนี้นะฮะอยู่ที่คลองสองนะฮะลำลูกกาคลองสองนะฮะ
นิดนึง ครับ อ่า
ติดถนนเลยตรงสะพานคลองสองนะฮะ
มีอะไรเป็นจุดสังเกตฮะ
ก็สะพานเลย
ตรงสะพานเลย
แยกเข้าฟ้าคามมองขวามือป้ายสเวนเซ่นขึ้นเลย
อ่า อ๋อป้ายสเวนเซนฟิล์มอ่า
ครับ นี่ พอดีวันนั้นก็ไปรับรางวัลพ่อดีเด่นก็ไปพบกับกาชาได้รับรางวัลด้วยกันก็ทำคลิปไปแล้ว
ครับ อ๋อ อ๋อ
อ่าทีนี้ก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกุศลด้วยในวันนี้เป็นวันเกิดอาจารย์ด้วย
ครับ นะ
แล้วก็วันปีใหม่ด้วย ก็ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะที่ให้ไปไปลองใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ
ใช่แล้ว แต่ก่อนใส่กางเกงฟิตๆเนี่ยมันรู้สึกยิกๆแต่นี้มันก็แค่
หายยิกยิกอ่ะ
เบาๆแล้วยิกๆยิกๆ
อันนี้อันนี้ได้ไป แจกพระสงฆ์ถวายพระสงฆ์ทั่วประเทศอ่า
ทั่วทั่วประเทศนะคะต้องขอบคุณพี่โชคนะที่ให้เราได้มีโอกาสมาถวายหลวงพ่อ
ครับ ครับ หม่อมเหยิน
หลวงพ่อหม่อมเหยินโอ้โห
ครับนะอดีตตลกดังแต่เดี๋ยว
ดัง
ใช่
นี้คือละแล้วละแล้วนะฮะ
มากดังมากละแล้วละแล้ว
ทิ้งทิ้งความตลกไว้แล้วนะฮะแต่ก็ยังมีนะ
ยังอดไม่ได้ยังมีบ้าง
ไม่แต่คราวคราวนี้ก็ได้มาให้ความเขาเรียกว่าความศรัทธาของปวงชนมาให้กำลังใจในอีกภาคหนึ่งภาคที่เป็น
มีบ้าง อ่า ครับ
พระสงฆ์ที่เราจะต้องน้อมแล้วมาขอขอบุญ
ครับ
ขอ
ในวันนี้
ขอพร
ขอพร
อันนี้ก็ เปิดเปิดร้านลูกสาวเปิดร้านก็เชิญหลวงพ่อไปเจิม
อ๋
โอ
แล้วก็
้
อ
นี่เปิดแต่ว่ายังไม่ได้เป็นทางการเดี๋ยวก็จะเชิญหลวงพ่อเหมือนกัน
โอ้โห
แต่ที่รู้
อาจจะเปิด เป็นตัวแทนจำหน่าย
ได้แล้วก็เดี๋ยวก็จะ
ๆวันนี้รู้สึกว่าที่รู้เนี่ยคือใครได้มาได้มีโอกาสได้มาทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่อานิสงส์ตรงเนี้ยก็ให้ลูกหลานที่มาถวายหลวงพ่อเนี่ยกลับไปแล้วมีพลัง
ฮะ ครับ นะ เดี๋ยว
ร่ำรวยกันมีกำลังใจกันทุก
ทุกคน
อย่างนั้นเดี๋ยวให้หลวงพ่อให้ให้
คนเนาะ
ให้
ให้
ใช่
พร
พร
ใช่
ใช่ใช่
ดีกว่าครับ
ก็ เจริญพรแก่ โยม ที่ตั้งใจมาในวันนี้ ก็พอดีก็เป็น วันใหม่ปีใหม่ เริ่มต้นใหม่ในชีวิต ที่ท่าน ทั้งหลาย ที่มีความตั้งใจที่จะทำ ในเรื่องของ ที่ท่านตั้งใจไว้สบู่เป็นสบู่ที่ท่านได้บรรยายไปแล้วนั้นนะ ก็ถือว่า เป็นสมุนไพรของไทยแท้ ที่ท่านได้ผลิตออกมา ก็ผู้ที่ใช้ถึงจะต้องรู้ถ้าไม่ใช้แล้วเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ฉะนั้น เคยมีคำนี้อยู่ว่าไม่ลองไม่รู้ไง เราก็ต้องลอง ก็ก็ขอให้ทางฝ่ายผลิต ก็ให้สมหวังดังปรารถนา เพราะว่าเป็นสินค้าใหม่ ที่เริ่มต้นใหม่ จากคนไทยที่ผลิตขึ้นมา ก็ขอให้ สินค้านี้จงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาและผู้ใช้ตลอดไป นะท่านที่ยังไม่เคยใช้ก็ต้องสัมผัสดู ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่มีจิตใจอันที่แน่วแน่ ในการที่เราเคยทำอะไรมาหลายอย่าง ตอนนี้อาจจะเป็นความสมหวังสำหรับในชีวิตของเราก็ได้ เพราะ คนเราถ้าหากมีความคิดไม่หยุดยั้ง ก็ไม่มีใครที่จะล้างได้ถ้าเกิด ในวันข้างหน้าความเจริญของ ท่านทั้งหลายที่ทำอยู่ในขณะนี้ ก็เตือนจิตสะกิดใจให้รู้ว่า เราเป็นของดี ถ้าเป็นของดียังไงคนก็ต้องใช้ของดี อนุโมทนาสาธุ
สาธุ
ที่โยมได้นำมาถวาย และก็พร้อมได้กับวันเกิดเป็นวันที่สุดประเสริฐของคุณสุรชัย เพราะว่าวันเกิดทุกคนปรารถนาเกิด ก็อยากจะเกิดในสิ่งที่ เรา ทำความดีเกิดจากที่เรามีจิตใจที่เป็นธรรมเกิดจากที่ ความคิดดีทำดี ก็สิ่งใดที่ไม่ดีในปีที่ผ่านไป ก็ขอให้เราได้กลับใหม่เหมือนเราปิ้งปลาหมองอแล้วกลับ ปลาหมอเวลาเราปิ้งมันงอ แล้วก็กลับกลับจิตกลับใจกลับหัวกลับหาง กลับความคิดในการที่เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความเจริญรุ่งเรืองก็จะได้เป็นของโยมสุรชัย และก็โยมผู้หญิง
ดาวค่ะดาวเจ้าค่ะ
จ้าและก็ท่านทั้งหลายที่มีส่วนร่วม ขอให้มีความเจริญผาสุกในทางที่เราสุจริตในการประพฤติปฏิบัติในการที่เราได้ทำ ปีนี้เป็นปีความเจริญ ขอให้โยมจงเจริญ ด้วยความคิด เจริญด้วยสินค้า เจริญด้วยการงานที่ท่านตั้งใจ อนุโมทนา ความสุขความเจริญจะเป็นของโยม และวันเกิดก็ให้สุขประเสริฐ ตลอดไปวันนี้เราทำคุณงามความดีไว้ เพื่อเป็นการเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ขอให้ท่านจงมีความหวังและก็ตั้งใจเพื่อเป็นการแผ่กุศลผลบุญให้กับท่านที่ได้ล่วงลับไปแล้วก็ดี หรือก็อำนวยความสะดวกแก่เพื่อนร่วมงาน ที่เราอยู่ในวงการ ก็ถือว่าท่านทั้งหลายยังไม่ลืมอาตมา ก็ยังได้ไปมาหาสู่ ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จ ทั้งในด้านการสินค้าความสำเร็จ ทั้งในด้านการที่ท่านจะต้องมีอายุยืนยาวนาน รักขันตุสัพพเทวตา ขอให้เราเทวดาทั้งหลาย จงปกปักรักษาท่าน สุขใดปรารถนาใดที่ท่านปรารถนา ขอให้สุขนั้นและปรารถนานั้นๆ จงประสบสุข ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุ
สา ธุ
สาธุอนุโมทามิ
ก็ผ่านไปนะฮะต้องขอ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อหม่อมเหยินนะฮะ ที่ให้โอวาทวันนี้นะฮะก็ จะไปปฏิบัติตามนะฮะ ที่ท่านได้เทศนามานะฮะ
ก็
สาธุ
ได้พรแล้วรวยก็อย่าลืมกันนะ
ไม่ลืม
อย่าลืมกันทุกคนเขาบอกว่าคนรวยแล้วเนี่ยจะไม่ลืมกันเพราะเราต้องนึกถึงวันที่เราเคยลำบากร่วมกันมาฝ่าจะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้อง
ถูกต้อง
รวยได้นะวันนี้เราก็ได้พรได้โอวาทจากหลวงพ่อหม่อมเหยินมาโอ้โหพอควร
โอ้
ใช
นะครับนะ
โหดีมากนะฮะ
่
ยังไงก็ยังต้องฝากนะครับกับสบู่
คุณหน่อยเจ้าของกาชา
นะครับนะฮะ กาชานะครับนะฮะไม่ลองก็
ค่ะ
ไม่
ไม่รู้เขาบอกอ่าเขาบอกนี่สิ
ไม่ลองไม่รู้
นี่สิ
ของจริง
ของจริง
จริง
อ่าใช้แล้วรับรอง
ฮะ เอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
นี่สิของจริง
นี่สิ ของจริง อีกทีหนึ่งสองสาม
นี่สิของจริง
นี่สิ ของจริง
เขาบอกว่าถ้าใช้แล้วจะรู้ผล
เออน้องหมดเอาไหม
ใช่ค่ะ
นะคนที่ใช้
เออไหม
รับรองว่าได้ผลดีแน่นอน
โอเค
การันตี
แล้ว
การันตี
แล้วคุณจะติดใจ
โอ้ดิเอาหน่อย
อ่า
แล้วจะติดใจ
น้ำ
ฝากไว้ด้วยครับกับสบู่
กดน้ำกดน้ำ
นะฮะ
สมุนไพรกาชาค่ะ
กาชานะครับนะ
ค่ะ คุณหน่อยเป็นเจ้าของนะคะขอบคุณคุณหน่อยนะ
ครับนะ ครับตอนนี้เราก็มารับศีลรับพรพร้อมๆทั่ว
ทางนี้ก็
อ่าอ่าเพราะว่าเพื่อผู้ไทยทุก
หน้ากัน ฝากไปถึงประชาชนทุกท่านนะรับพรร่วมกันสา
อยากผมเชิญ
จ้า
ธุทั่วประเทศไปถึงเจ้าของบริษัทด้วยนะ
อ่า
คุณหน่อยค่ะ
ครับบอกคุณหน่อยนะขอให้ร่ำให้รวยนะ
เชียงใหม่
คุณหน่อยคุณหน่อย
ขายดิบขายดีนะครับ
ยะถาวริวหาปุ
แค่นี้ก็
เรน ติสังครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโช ติรโสยถาสพิติโยวิวาชันตุสาภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก ภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุฒาพระชายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวโนสุขัง พระอารังสุขีที่คายุโกภวะท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุขและมีอายุยืนรักขันตุสัพพเทวตาเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สาธุเจริญพร
สาธุสาธุสาธุอนุโมทาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ิ รับ
ตอนนี้ก็รับพรกัน
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รับพรมน้ำมนต์กันสักนิดหนึ่งนะฮะเป็นสิริมงคลทั่วของทีมงานนะครับ
ปุโนอังคุลิมาโรเจ้าปารีนันตเสวรีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามะปุโนอังคุลิมาโรเจ้าปารีนันสีวเรเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามะปุโนอังคุลิมาโรเจ้าปารีนันสีวเรเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามะพุทธสำริดประสิทธิพระวันตุเม
สาธุสาธุสาธุ
เอาสาธุเจริญพร
ตังไปให้ท่านโขกหัวไปมันจะได้ดังๆเฮง
ไปเร็ว จะให้ดังๆหน่อย
อ่าอ่า
ๆให้ให้ดังๆหน่อย
ในแบบใหม่
นะ
ในแบบใหม่
อ่า
เสียงโด่งดังเลย
จริงๆถ้าจะดังกว่านี้หลวงพ่อต้องเคาะแรงกว่านี้
ทุบเลย นี่
หลวงพ่อยังมีมุกเหมือนเดิมเลยครับนะ
หน่อยหน่อยเอาคลิปหน่อยเอาคลิปหน่อยว่ะ
จริงๆก็บอกว่าอยากจะรวยอย่างไรใครอยากจะดังมั้งฮะ
อย่าง
อ่า
อยากจะดังเข้ามาเลยหลวงพ่อรออยู่ฮะ
ฉันน่ะสิฉัน
อ่าหลวงพ่อ
ฮะแต่ไม่ใช่ตรงนี้แล้วนะฮะไม่ใช่ตรงปลายนะ
น่ะสิ
ไม่
ฮะ
โอ้
วันนี้รายการนะครับนี่สิของจริง
นี่สิของจริง
จริง
พวกเราก็ต้อง ไปกันก่อนนะครับนะไว้คลิปหน้า
นะ อ่าจะมีอะไรเกี่ยวกับกาชาเราจะมีคลิปต่อไปนะติดตามนะ
นะฮะ ครับนะฮะ อ่า
ติดตามตอนต่อไป
Facebook ดาว ดาวดีมี
ดาวดีมีอนาคต
อนาคต
อ่า
กับ อจุดสุรชัย
ครับ
นะ add add มาได้นะยังยังเหลืออีกประมาณห้าหกคน
อ่า อ่า
นะยังเต็มอจุดสุรชัยและสุรชัยก้อมน้อยติดตามได้อย่างแฟนเพจนะฮะสุรชัยก้อมน้อยนะฮะ
ครับ อ่า
เออ
สำหรับเราทีมงานนี่สิของจริง
นี่สิของจริง
จริง
ไปก่อนครับ
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายคร
สวัสดั
บขอให้หลวงีพ่อมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
บ๊ายบายนะคะ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं
นะครับ
शरणं
โอ้เห็นแล้ว
गच्छामि।
ขออนุญาต
ผมว่าจริงๆแล้วนี่นี่ นี่ นี่หลวงพ่อนี่รูปจำลองหลวงพ่อจริงๆเลยใช่ไหม
ครับ นะจริงๆอ่าท่านสูงนี้จริงๆครับนี่
สูงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ฮะ
จากองค์จริงเลย
สูง สูงเท่า
นี่หลวงพ่อ
ท่านสูงสองเมตร
สูงอย่างนี้ฮะตอนนี้อาจารย์สุชัยสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนอยู่แค่ครึ่งเดียวท่านนะฮะ
เราโชคดีจังเลย
นะ
นะฮะ
ใช่ครับอ่า
ดู
ก็สูงนะ
อันนี้คือ หุ่นขี้ผึ้งจำลองนะครับนะตัวแทน นะ แต่ด้านสรีระหลวงพ่อจริงๆอยู่ในโลง
นี่ด้านนี้ฮะเชิญครับ
เชิญครับ
นี่หลวงพ่อ
นี่พ่อค่ะเราเรายังรู้สึกว่า ลงนี่คือท่านยังต้องเหมือนเหมือนพับเข่า
ตรงนี้ต้อง
เหมือน
ครับ
โอ้
กับไม่พอความ
ความสุข
อ่า
ยาวใช่ไหมคะโอ้ขนาดทำพิเศษแล้วนะ
ครับ
นี่นี่นี่ฮะเชิญชมฮะนี่
อ่านี่นมัสการ
ลงท่านถ้าละเอียดขานี่ไม่พ้นใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่พ้นไม่พ้นอ่ะท่าน
ไม่ได้ไม่โอ้
นะขอกราบนมัสการท่านก่อน
ต้อง
ขอกราบนมัสการนะ
ครับนะเนี่ยมาเขาบอกมาแล้วจะดีชีวิตจะสูงขึ้น
เหรอคะ โอ้ยบุญจังเลยอ่ะขอบพระคุณพี่โชคมากเลยนะ
สูงขึ้น
นี่ถ่ายนี่เลยครับ
คุณโจ้คุณสุรชัยต้องขอบพระคุณและก็ตากล้องมือดี
นี่เลยพุ่มกับพุ่มกับ
ผู้กำกับ
พี่โย
หนังจากจากวงวงใช่ไหมจ๊ะเพราะว่าดูเป็นประจ
ได้ สิงสิงหาไกรภพโน
สิงห
ำนั่น
รา
ไกรภพอ๋อ
นะโอ้โห
ผู้กำกับตัวจริงนะฮะวันนี้มาให้เกียรติมาเป็นตากล้อง
ผู้กำกับตัวจริงยินดีค่ะ
แล้วก็เป็นตากล้อง
นะฮะ
เป็นบุญเหลือเกินจริงๆ
ด้วย โอ้ย
โอ้ย
ตัวจริงหล่อน่ารักนะ
นี่อันนี้
นะรอนิสัยดีด้วย
ขอบพระคุณครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।